สวัสดีเพื่อนทุกคนครับกับเช้าวันจันทร์ที่ 9 กันยายน 2019 นะวันนี้ก็มีนิทานเรื่องหนึ่งจะมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเช่นเคยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อกับลูกชายนะครับ คุณพ่อพาลูกชายนะครับเข้าไปในป่าใหญ่ แล้วก็ไปเห็นหมาป่า2ตัวกำลังกัดกันนะครับ ซึ่งตัวหนึ่งสีขาวและก็ตัวหนึ่งสีดำหมาป่า2ตัวนี้กัดกันมาเป็นระยะเวลา 7 วัน แต่ยังไม่รู้ว่าตัวไหนจะเป็นตัวชนะ หรือตัวไหนจะเป็นตัวแพ้ คุณพ่อจึงถามลูกของตัวเองว่า ลูกคิดว่าตัวไหนจะเป็นตัวที่ชนะ และเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนล่ะครับ ขณะที่ลูกกำลังคิดเป็นเวลาสักพักหนึ่งพ่อก็เลยเฉลยว่า ตัวที่ชนะคือตัวที่ลูกกำลังให้อาหารให้กับมัน เพราะมันจะมีแรงมากกว่าตัวที่ไม่ได้กินอาหาร จากนิทานเรื่องนี้ถ้าเรานำหมาป่า2ตัวนี้มาเปรียบเทียบกับความคิดของเรา ความคิดของเราก็มีความคิดบวกๆและก็ความคิดที่ลบๆ ดังนั้นอยู่ที่เรานะครับว่าเราจะป้อนข้อมูลหรือให้อาหารชนิดใดให้กับสมองของเราที่จะคิดลบหรือบวก ดังนั้นในมัทธิวบทที่ 4 ข้อ 4 พระเจ้าได้ตรัสว่ามนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าด้วย ดังนั้นเราจึงต้องอ่านพระคัมภีร์เพื่อเป็นอาหารให้กับสมองหรือความคิดของเรานะครับ ให้สมองของเราคิดบวกมากขึ้น แล้วความคิดนี่แหละครับที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการกระทำแล้วการกระทำจะนำไปสู่เรื่องของผลลัพธ์ที่จะตามมานะครับ ดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าทรงสถิตกับพวกเราทุกคนและขอพระเจ้าอวยพรกับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
พระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์